TOYOTA LANDCRUISER PRADO 2.8 TZ-G ปี 2019 รุ่นสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉม รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก อุปกรณ์ให้มาครบครัน มีหลังคาซันรูฟ จอ LED 8 นิ้ว รุ่นท็อปสุดก็คือช่วงล่างที่เป็นถุงลม ปรับแข็ง นิ่ม สูงต่ำ ในโหมด Eco Normal และก็ Sport Plus ล้อเลนโซ่ขอบ 20 ยาง 275 ซีรีส์ 55 ขอบ 20 ของโยโกฮาม่าปี 24 ตอบโจทย์ในการใช้งานหรูได้ลุยได้อย่างแน่นอน รถใหม่ 4,890,000 บาท วันนี้ประหยัดไป 2 ล้าน เหลือแค่ 2,899,000 บาทเท่านั้น สนใจอยากเป็นเจ้าของโทรคุยกับผม 0847776699 มาดูตัวจริงมาลองขับได้ที่รถยนต์มือสองมงคลอุบลราชธานีได้ทุกวัน ขอบพระคุณครับ